ตอนก่อนที่จะ renovate ก็คือฝ้าแตกอะไรเงี้ยครับก็คือโครงสร้างเหมือนแบบว่า เริ่มไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยครับก็มีฝ้าหล่นบ้างแล้วก็สีถลอกหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นก็คือแบบก็คือเป็นคนละเรื่องเลยเพราะว่ามันเกือบ20 ปีเดิมที่ก็เป็นอาคาร4ชั้นเหมือนเดิมนะครับใช่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้กั้นห้องมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเฉยๆในแต่ละชั้นอะไรเงี้ยครับ ก็เราอยากรีโนเวทให้มันออกมาเหมือน เป็นโจทย์ว่าประมาณคนที่อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่า ภูมิใจว่าเราได้พักที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็คืออยากให้ออกมาดูดีที่สุดในย่านนี้อะไรอย่างงี้ก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนรูปข้างหลังอะไรเงี้ยครับก็คือแบบอยากให้มันมีความรู้สึกว่า เดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบ ธรรมชาติอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เข้ามาแล้วเจอแต่ประตูห้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะครับเป็นอาคารพาณิชย์ 2 ห้อง อายุมากกว่า 30 ปี ซึ่งเป็นอาคารโครงสร้างที่ค่อนข้างจะเก่ามาก หลังจากที่เราส่งวิศวกรเข้าสำรวจเนี่ยเราพบว่าโครงสร้างพบเหล็กระเบิดเกิดขึ้น การผุกร่อนของโครงสร้างอาคาร อันเนื่องมาจากที่อาคารเนี่ยมีการรับปริมาณน้ำมาเก็บเอาไว้ในตัวอาคารโดยที่ไม่มีหลังคาปกคลุม หลังจากนั้นในการออกแบบเราจะต้องต่อเติมโครงสร้างดังกล่าวนะครับเพื่อรองรับการทำเป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งรองรับบริเวณที่เป็นห้องน้ำก็ดี ระเบียงก็ดีห้องพักก็ดี เพื่อเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ทันสมัย สำหรับงานดีไซน์นะครับทั้งภายนอกและภายในโดยภายนอกเนี่ยเราต้องการให้อพาร์ตเมนต์เนี่ยดูเหมือนเป็นงานคอนโดมิเนียมใหม่ๆตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจึงใช้รูปสถาปัตยกรรมเนี่ยออกเป็น modern style นะครับโดยทุกห้องเนี่ยจะมีระเบียงเป็นของส่วนตัวสำหรับในการตากผ้ามี mini pantry สำหรับผู้ที่เข้ามาพักเนี่ยสามารถที่จะทำอาหารภายในห้องพักและสามารถมีบริเวณที่ทิ้งขยะไว้ในห้องพักได้ด้วยโดยที่ผู้เช่าเนี่ยไม่ต้องเอาขยะเนี่ยหรือเศษอาหารเนี่ยไปทิ้งในบริเวณห้องน้ำสำหรับสถาปัตยกรรมภายในนะครับในการออกแบบฟังก์ชันของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ยเรากระจายห้อง 1 ชั้นเนี่ยเราจะออกแบบให้ได้ 5 ห้องโดย 4 ห้องเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านริมของตัวอาคารเพื่อให้เกิดการถ่ายเทอากาศและห้องน้ำก็อยู่บริเวณกับด้านนอกส่วน 1 ห้องที่อยู่ตรงกลางเนี่ย เราทำโถงบริเวณจากดาดฟ้าขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระบายอากาศให้กับส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นห้องพักเองที่มีระเบียงอยู่ตรงกลาง และบันไดโถงส่วนกลางทำให้ผู้ที่เข้าพักเนี่ยรู้สึกลื่นลมรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเข้ามาสู่ที่พักนี้แห่งแล้ว ส่วนในงานดีไซน์ในห้องพักต่างๆเราดีไซน์ไว้ถึง 4-5 รูปแบบไม่ว่าจะเป็น Superior Type ที่มีขนาดประมาณ 24 ตารางเมตร Deluxe 30 ตารางเมตร สตูดิโอ 35 ตารางเมตรและห้อง Master Room ที่มีห้องรับรองด้วยมีห้องนอนด้วยในตัวอีก 50 ตารางเมตรโดยในแต่ละห้องเราจะมีการตกแต่ง built-in เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาอยู่เนี่ยสามารถยกของเข้ามาพักได้เลยเหมือนคอนโดมิเนียม ในสิ่งสำคัญของการทำอพาร์ตเมนต์เนื่องจากอพาร์ตเมนต์อาคารแห่งนี้เนี่ยมี 20 ห้องก็จะมีห้องน้ำอยู่ 20 ห้องเช่นกันสิ่งที่ให้เราให้ความสำคัญที่สุดในการบริหารงานในการก่อสร้างเราจะเน้นไปที่งานระบบด้วยระบบประปาเมื่อผู้พักเข้ามาอยู่แล้วไม่สามารถที่จะซ่อมได้เพราะฉะนั้นในการวางรูปแบบของการวางระบบประปาหรือระบบไฟฟ้าก็ดีเราให้ความสำคัญในการทั้งออกแบบและก่อสร้างอย่างเป็นระบบ สำหรับอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับหลังจากปรับปรุงเสร็จแล้วก็จะตอบโจทย์ City Life ในสมัยใหม่นะครับในยุคหลังโควิดที่มีห้องที่รู้สึกปลอดภัยสามารถ work at home ได้สำหรับผู้ที่มาพักรู้สึกผ่อนคลายและมีความสะอาดเหมือนเสมือนหนึ่งอยู่ในคอนโดมิเนียม
ก็รู้สึกโอเคครับรู้สึกดีรู้สึกถูกใจกับ สิ่งที่ออกมาอะไรเงี้ยครับใช่อย่างโจทย์ที่ให้ไปกับคอนเซปต์อะไรเงี้ยครับก็ออกมาตามที่ต้องการก็โอเคครับก็ทำงาน smooth ไม่มีปัญหาอะไรใช่ครับบางที่อาจจะแบบว่า กำหนดว่าเฮ้ยปรับได้แค่1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งหรืออะไรเงี้ยครับแต่อันนี้ก็คือค่อนข้างฟรีก็คือแบบค่อนข้าง flexible ว่าแบบว่าโอเคตรงนี้ไม่ได้นะก็ปรับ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 อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็คือไม่เรื่องมากอะไรอย่างงี้ดีกว่าคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
KSB ไม่ใช่แค่รีโนเวท แต่เราร่วมแก้ปัญหาไปกับคุณ